จะเป็นอย่างไรเมื่อ Titan Cameraman และ titanspeakerman พ่ายแพ้ให้กับ Scientist Toilet วันนี้คือวันตายของแก ไอ้แก Skibidi งั้นฉันขอเปิดก่อนแล้วกัน เอานี่ไปแกหัวส้วม
เอาคืนไป นี่นะรวมทั้งแกด้วย เอาไป นี่ไงล่ะ
มองไปทางไหนของแกเฮ้อ
ฮะ ลูกไม้ตื้นๆเอานี่ไป
เฮ้อ เฮ้ยหน่อยแน่แก เอาขึ้นไป บีม
หน่อยนะงั้นเจอเลเซอร์หน่อยเป็นไง
ยังแกต้องเจอกับฉันนี่
อะไรของแกไม่แน่ตายซะ เฮ้ยอะไรอ่ะ หน่อยแน่ ไม่แน่เจ้าแมลงวีเอานี่ไปพลังคลื่นเสียง
เฮ้อฉันขยับตัวไม่ได้เฮ้อ
ตายซะเจ้าพวกแมลงวี
งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง นี่แน่
ฉันมาช่วยแล้วลูกพี่ เอานี่ไป นี่ไงล่ะ แกหมดฤทธิ์แล้วสินะ งั้นเอานี่ไป
เราต้องหาที่ป้องกัน ไปนะ ไม่นะ Titan Cameraman